สิบ อันดับวงร็อกไทย ขวัญใจตลอดกาล
อันดับที่ สี่ บอดี้สแลม บอดี้สแลม ก่อตั้งโดยสมาชิกที่แตกตัวออกมาจากวงละอ่อน วงชนะเลิศ Hot Wave Music Awards พวกเขาสร้างสรรค์ตัวเองขึ้นมาใหม่ด้วยดนตรีร็อกที่มีทิศทางที่ชัดเจน และมุ่งสู่ความเป็นวงดนตรีระดับชาติ บอดี้สแลม ได้พัฒนาตัวเองจากวงร็อกธรรมดาไปสู่การเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม พวกเขาเปลี่ยนนิยามของเพลงร็อกให้กว้างขึ้นด้วยเนื้อหาที่เน้นการให้กำลังใจ การต่อสู้ และการตามหาความฝัน เพลงของพวกเขาเช่นแสงสุดท้าย เรือเล็กควรออกจากฝั่ง ความเชื่อไม่ได้เป็นแค่เพลง แต่เป็นคติประจำใจให้กับคนนับล้าน การจัดคอนเสิร์ตในสนามกีฬาขนาดใหญ่หลายครั้งแสดงให้เห็นถึงความนิยมที่ไม่มีใครเทียบได้ในยุคปัจจุบัน บอดี้สแลม คือวงที่ทำให้ดนตรีร็อกเป็นพลังขับเคลื่อนทางสังคมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
สวัสดีพี่ๆที่เห็นคลิปนี้นะครับ ช่วยเอื้อมมือไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ปุ่มด้านล่างขวามือนะครับ ตอนนี้ผมตกงานออกมานั่งทำ YouTube อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนะครับ สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้พี่ๆได้ดูทุกวันเลยนะครับ กับ สิบ อันดับ อันติเมตเค้าท์ดาวน์ นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ